อย่างที่ผู้ใหญ่บอกมันมัน
มันยิ่งลี้ลับนะ
มันมันน่ากลัวจริงๆนะ ขุดก็เจอยังไงก็เจอ
ขุดก็เจอเมื่อก่อนมัน ขุดตรงนี้ ขุดตรงไหนก็เจอ
อืม
เพราะว่าป่าช้าวันนี้มันเยอะ
อย่างอันเนี้ยโกดัง
ที่ไม่ใช้แล้ว
ปิด
มีสีชมพูมีอยู่ครับ
นี่คือยังมีคนอยู่
ใช่ครับ
อืม
ตรงนี้ก็มีโกดังอยู่
โอ้นี่ยังไม่ถูกทุบด้วย ผมทราบมาว่ามีการล้างป่าช้าจากข้อมูลที่มีในห้าครั้งมีการพบโครงกระดูกโบราณจำนวนมากเลยครับเรื่องนี้
ใช่ครับก็คือเขามาเข้าฝันบางหลุมเจอก็ประมาณสามศพสี่ศพในหลุมเดียวกันก็เจอมาทั้งหมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วยทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าศพ
โอ้
ก็จะมีการลำผีเขาจะมีเสาผียังมีการเลี้ยงผี
แต่ถ้าสมมุติเราหยุดนับถือไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
เล่นก็เกือบตายถึงตายอะครับ
ไม่ แต่ถ้าคนที่เรียกได้ว่าอยากมาท้าทายผู้ใหญ่แนะนำไหม
อย่ามาซุ่มซี่ซุ่มห้าม เพราะว่าอย่าลบหลู่ครับ คนมอญนี่ของเขาจะค่อนข้างที่จะแรง
วันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้ครับมาอยู่ที่อำเภอโพธารามครับจังหวัดราชบุรีครับด้านหลังของผมคือวัดคงคารามครับที่นี่นอกจากจะได้ขึ้นชื่อว่ามีพระอุโบสถที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสวยงามเก่าแก่กว่าสองร้อยปีแล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนพยายามไม่พูดถึงหรือว่าเคยตกเป็นข่าวใหญ่ในอดีตมาแล้วคือที่นี่มีป่าช้าผีมอญครับได้ขึ้นชื่อว่ามีความน่ากลัวความเฮี้ยนเป็นอย่างมากครั้งหนึ่งเคยมีการไปเข้าฝันนะครับเพื่อให้ไปขุดร่างภายในป่าช้าปรากฏว่าไปขุดแล้วก็เจอจริงๆนะครับคนเฒ่าคนแก่เล่ากันมาตลอดนะครับว่ายามค่ำคืนแล้วถ้าผ่านหน้าวัดคงคารามหรือบริเวณป่าช้าให้วิ่งให้เร็วโกยให้ไวเพราะที่นี่ผีดุมากจะเป็นไปอย่างที่ร่ำลือกันหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องราวของผีมอญที่ได้ขึ้นชื่อว่าจิตอาฆาตแรงมากและมีความเฮี้ยนมากๆไปพิสูจน์กันครับ นมัสการพระอาจารย์นะครับทราบมาว่าวัดคงคารามเนี่ยมีความเก่าแก่มากแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับประเพณีของชาวมอญวัดนี้มีความเก่าแก่แค่ไหนและทำไมถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของมอญครับ
ก็คือวัดเนี้ยคนมอญเข้ามาบูรณะเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบ
อืม
นะฮะก็คือเป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณสมัยก่อนวัดคงคารามชื่อว่าวัดซับกลางหรือว่าวัดกลางชุมชนคนมอญเข้ามาอยู่
อืมคนมอญจำนวนมากย้ายเข้ามาอยู่อาศัยแถบบริเวณนี้
อะไรพวก ใช่ครับผม ที่นี่คือเขาจะเรียกว่าวัดเจ้าเมือง
อืม
ก็คือเป็นเจ้าเมืองทองผาภูมิไซโยกลุ่มสุ่มเมืองสิงห์ท่ากระดานท่าตะกั่วท่าขนุนเป็นมอญเจ็ดหัวเมืองเข้ามาบูรณะมอญที่อพยพมาครั้งแรกเลยอ่ะก็คือมาจากเมืองเมาะลำเลิง
อืม อืม
ประมาณ ห้าพัน ครัวเรือน
ครับ
พอตั้งรกรากเสร็จแล้วปุ๊บก็ ขยับขยายกันไปที่ตรงนี้มันแน่นเจ้าเมืองท่าขนุนก็เลยไปอยู่นครชุม
อืม
ไปอยู่ทางบ้านโป่ง แล้วก็พออยู่เสร็จแล้วก็มอญก็อพยพเข้ามาอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนแล้วมันแน่น
อืม อืม
แน่นก็ ในรู้สึกว่าในช่วงสมัยรัชกาลที่สองครับ
ครับ
มอญอพยพเข้ามาอีกเก้าครั้งนะฮะ
อพยพเข้ามาในพื้นที่นี้อีกเก้าครั้ง
เข้ามาเขาครั้งมันก็เลยมันก็เลยเป็นชุมชนใหญ่ก็เลยเขาก็ล่องแม่น้ำลงไปไปอยู่ทางพระประแดงปากเกร็ด
อืม อืม
ปทุมอะไรพวกนี้ก็กระจายออกไปก็คือโพธารามเนี่ยมันเป็นมอญเป็นกลุ่มใหญ่
กระจายกันออกไป อืม อืม
ที่อยู่อะไรพวกนี้ครับ
ก็อยู่ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็ก็ยังมีชาวมอญแต่เดิมสืบสายแต่เดิมก็ยังคงอยู่กันที่นี่
จนถึงปัจจุบัน เดิมอยู่ ก็อยู่ก็ยังเป็นลูกหลานมอญอยู่อะไรอยู่อันนี้นะประเพณีมอญก็มีสิบสองเดือนแล้วแต่อย่างเดือนหกเนี่ยก็จะมีการลำผี
อืม อืม ลำผี
เขาจะมีเสาผียังมีการเลี้ยงผีก็คือตอนเดือนหก
อืม ครับ
ฮะประเพณีกับทุกเดือนต้องเลี้ยงว่าแล้วก็พวกเนี้ยแล้วแต่ว่าบ้านไหนตระกูลไหนเอาว่ามันมีตระกูลเนี่ยมันมีหลายหลายตระกูลที่นับถือผีจะมีทั้งผีเต่าตุ๊กตากระต่ายงู
อืม ครับ อืม อืม อืม
อะไรแล้วเนี่ยแต่ว่าแล้วแต่ว่าอพยพตระกูลไหนมาว่าแต่ว่าของวัดคงคารามเนี่ยงูกระเต่าจะเยอะอ่า
อืม ในความหมายงูกับเต่าเนี่ย ข้อมูลที่ที่ผมหามา เขาบอกว่า จากรุ่นสู่รุ่นจะส่งผ่านหม้อ
ใช่ครับผมก็คือมันจะเป็นกระบุง
อืม อืม
มันอย่างนี้ครับรับช่วงต่อนี้ก็คือ ลูกผู้ชาย
อืม
รับช่วงต่อมาเรื่อยๆถ้าหมดก็คือไม่มีลูกผู้ชายแล้วมีลูกผู้หญิง
อืม อืม
จะหมดที่ผู้หญิงเขาจะเรียกส่งผีเขาก็จะถอนถอนเสาผีออก
อืม ก็คือถ้าถ้ากลายเป็นผู้หญิงแล้วก็จะหมดสิ้นแค่นั้น
นะ แค่นั้นก็เขาจะเรียกส่งผีก็จะลอยกระบุง
อ๋อ อืมแต่ถ้าสมมุติเราหยุดนับถือไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็อาจจะเอาง่ายๆว่าคือเขาไม่ให้คนท้องเข้าบ้านเอาง่ายๆว่า
อืม
ลูกพาเพื่อนมาแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนท้อง
อืม
ใช่ไหมเข้าไปในบ้านนั้นเขาก็จะบอกบ้านสกปรกแล้วเขาจะเล่นคนงะเล่นคนที่อยู่
อืม
เขาไม่เล่นคนทำพามานะเขาเล่นคนที่อยู่เล่นก็เกือบตายถึงตายอะครับ
อืม อืม หมาย เล่นนี่คือหมายถึงผี
ผีนะครับ
เล่นงานคนที่อยู่ว่าทำไมถึงพาคนอื่นเข้ามา
เล่นงานก็มี เอ่อก็คือเจ็บป่วย
โอ้ อืม
เหมือนเจ็บป่วยเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมไปหาหมอหมอก็บอกปกติอะไรเนี่ยแต่ว่าบางทีเดินไม่ได้
อืม อืม
นอนซมอะไรเงี้ยแต่พอไปให้โต้งดูให้โต้งก็บอกว่าบ้านสกปรกเขาก็ต้องมีการลำผี
อืม อืม
ลำผีมันเป็นเป็นงานที่ใหญ่มอนแข้งหลายอย่างครับ
เคร่งนะครับ กฎระเบียบค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืม
เราถึงลูกหลานถึงไม่อยากทำผิดพอทำผิดแล้วก็ต้องมีการเขาลงโทษอ่ะเขาลงโทษคนเฝ้าบ้านเขาไม่ได้ลงโทษคนที่พามา
ก็คือถ้าอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือเผลอพลาดพลังไปก็ต้องมีการแก้ด้วยการรำผี
ใช่ครับผมใช่ครับผม อ่าใช่ฮะ
อืม เป็นพิธีที่ยังไงก็ต้องทำ
แต่ว่า ต้องทำครับก็คือเขาถือว่าบ้านสกปรกก็คือ
อืม
ทำบ้านให้สะอาด
อย่างในวัดคงคารามครับมีมีหลายๆจุดเลยอย่างอย่างในในโบสถ์อันนี้ก็มีภาพจิตรกรรมที่ต้องบอกว่าเก่าแก่มากครับแต่สียังสดอยู่เลย
ก็คือ ก็คือเป็นภาพจิตรกรรมที่เขียนในสมัยอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์ เป็นฝีมือช่างหลวงในสมัยรสาม
อืม ในภาพนี่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ
ก็พุทธประวัติและทศชาติแล้วก็วิถีชุมชน
พุทธประวัติ แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่นี่แม้จะเป็นชุมชนชาวมอญครับพระอาจารย์บางอย่างเท่าที่ผมดูมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับอย่างอัฐิที่เก็บกระดูกมีความคล้ายแต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียวมันแตกต่างกันยังไงครับ
คืออัฐิเนี่ยสมัยก่อนคนมอญอ่ะเขาจะฝังดิน
อืม อืมครับ
รอบรอบโบสถ์เขาจะให้ ยาปู่ย่าตายายได้ฟังเวลาพระลงปฏิโมกข์สวดมนต์
อ๋อ
ทำวัดเช้าวัดเย็นให้ทำบุญอะไรเนี่ยแต่ว่าที่มีเรามีเห็นเจดีย์เรียงรายก็คือว่าเป็นที่อนุสรณ์ของเจ้าเมืองมอญไม่ได้เก็บอัฐินะฮะเป็นอนุสรณ์เจ้าเมืองมอญเคยมาอยู่ตรงนี้ก็สร้างไว้เจ็ดองค์
อืม ครับ อืม อ๋อ ที่เราเห็นที่มีลักษณะใหญ่ใหญ่โตกว่านี่คือของเจ้าเมืองแต่ว่าไม่ได้มีอัฐิที่นี่แค่เพียงเป็นอนุสรณ์ของท่านเคยมา
ใหญ่ๆโตครับ ครับผมของเจ้าเมือง ไม่ได้มีอัฐิ เป็นสอนเคยมาอยู่ที่นี่
จากเรื่องที่พระอาจารย์เล่าให้ผมฟังครับเกี่ยวกับ ความเชื่อของคนมอญให้นำอัฐิหรือกระดูกเนี่ยมาฝังไว้รอบๆโบสถ์เพื่อให้ให้ฟังทำอะไรต่างๆผมก็นำไปเชื่อมโยงกับข่าวสักสิบห้าปีสิบปีก่อนที่มีการบอกว่ามีการพบโครงกระดูกโบราณจำนวนมากเลยครับแต่การพบนั้นไม่ใช่อยู่ๆขุดไปพบแต่มี การมาเข้าฝัน มันเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ใช่ครับก็คือเขามาเข้าฝันโยมนี่แหละว่าเขาอยากขึ้น
อืม อืม
ช่วยเอาขึ้นมาทำบุญหน่อย
อืม
ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อ พอปุ๊บก็อ่ะลองดูพระอาจารย์ก็บอกอ่ะก็ลองดูถ้าเขาอยากขึ้นก็ขุดก็เจอก็
อืม
ก็เข้าไปขุดกัน
อืม
พอขุดไปแล้วก็ทั้งวันก็ไม่เจอ
อืม
แล้วพอตอนคืนเขาก็นอนเสร็จแล้วเขาบอกว่าขอให้บวชให้เขาด้วย
อืม
อ่าแล้วคนที่ขุดนั้นก็เลยบวชให้พอบวชเสร็จแล้วก็เข้าไปขุดกันก็เลยเจอเจอเสร็จแล้วขึ้นมาปุ๊บก็
อืม
ท่านเจ้าวาดที่นี่พระครูสันธยาภิรัตน์นะท่านก็เลยบอกว่าถ้าใครอยากขึ้น
อืม
ก็มาบอก
อืม
อ่าก็พอรุ่งเช้าเราก็เข้าไปขุดก็เจออีกหลายๆศพ
อืม
บางบางหลุมเจอก็ประมาณสามศพสี่ศพนอนทับกัน
หมายถึงอยู่ในหลุมเดียวกัน
ในหลุมเดียวกันบางศพที่เราเจอก็เหมือนบางศพที่นอนคว่ำหน้าแล้วมือไขว้หลังก็มี
โอ้ โอ้มีลักษณะแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้
ก็เจอมาทั้งหมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วยทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าศพ ก็คือบางของเด็กนี่ก็คือเจออยู่ในหม้อก็คืออาจจะเป็นเด็กทารก
อืม อ๋ออาจจะเสียชีวิต
ก็ใส่หม้อใหญ่ๆใส่ชีวิตแล้วก็ใส่หม้อลงไปอะไรพวกนี้ครับ
ก่อนอืม อืม
คนมอญน่ะจริงๆแล้วถ้าตายโหงเรียกว่าตายโหงแล้วกัน
อืม ครับ
เขาก็จะเอาเข้าป่าช้าเลย
ไม่มีการทำพิธีใดๆอืม
ไม่มีการสวดไม่มีอะไรทั้งนั้นเอาเข้าป่าช้าฝังเลยสมัยก่อนมันไม่มีโกดังใช่ไหมก็ฝังลงดินแต่ว่าอ่าปัจจุบันนี้ก็คือมีโกดังก็
อืม อืม
ก็ยังเอาเข้าโกดังอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้เหลือประมาณสักสามหรือสี่ศพ มันมีโกดังโบราณอยู่โบราณหนึ่งที่ติดอยู่กับศาลนั่นก็คือ
อืม
ประมาณ ห้าหกสิบ ปีแล้วแหละเขาก็ไม่เอาขึ้นเพราะพวกนี้อย่างมากก็สามปี
อืม
เขาก็เอาขึ้น
อืม อืม ผมทราบมาว่ามีการล้างป่าช้าจากข้อมูลที่มีในห้าครั้งบางทีไม่เจอเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่พอมีการทำพิธีหรือว่าอย่างที่พระอาจารย์บอกก็ถึงเจอ
เจอครับ
อืม
มันแล้วแต่ว่าเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เอาง่ายๆว่าเขาอยากไปเกิดไหม
อืม อืม
อืมถ้าเกิดก็เจอในสมัยเด็กๆอ่ะ อาตมาก็คือได้ยินเขาว่า ป่าช้าวัดคงคาดูถ้าจะผ่านวัด วัดคงคารามเนี่ย ก็คือต้องวิ่งกันอย่างเดียว
เขาบอกว่าผ่านตรงนี้นี่วิ่งดีกว่า
วิ่งดีกว่าครับวิ่งให้เร็วที่สุด
อืม อืม มันมันคือในตอนนั้นคือล่ำลือว่าดุขนาดนั้นเลย
นะ
ยังไงก็เจอ
ก็คือ มันรกนะครับ
อืม
ก็คือต้นไม้มันเยอะมันไม่มี กำแพงอย่างในสมัยนี้
อืม
สมัยก่อนต้นไม้มันดูทึบดูอะไรเนี่ยวัดก็ดูอึมครึม
อืมความมืดต่างๆนะมันไม่ใช่สว่างแบบนี้
อะไรพวกเนี้ย ใช่ครับผมมัน ก็คือมันไม่มีแสงไฟที่จะอย่างนี้เนี่ยพอมาแล้วมันดูน่ากลัว
อืม ครับ อืม
อะไรพวกนี้แหละครับ
เกี่ยวกับเรื่องของต้นโพครับพระอาจารย์ เขาบอกว่าต้นโพนี้เก่าแก่ สองร้อย กว่าปีเลย มีเรื่องสิ่งเร้นลับลี้ลับที่ใต้ต้นโพนั้นมีอะไรครับพระอาจารย์
อย่างต้นโพก็คือเป็นเจ้าที่ของวัดก็คือคนมาขอ
อืมอืม
อ่าเกี่ยวกับเรื่องเจ็บป่วยบางทีอาตมาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็คือคือหมอเรียกอะเรียกญาติไปหมดแล้วอะเรียกไปคุยว่า
อืม ต้องทำใจแล้ว
ต้องทำใจแล้วอะไรแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาเขาพาปุ๊บเขาก็จุดธูปบอกว่าอ่าถ้าพ่อเขาดีขึ้นเขาก็จะ
อืม
ให้มีหนังมีอะไรให้
อืม
รุ่งเช้าอาการปกติ
อืม
มันเป็นความเชื่อโยมก็คือ
อันนี้ใช่ศาลใต้ต้นโพไหมครับที่ที่แบบเขาล่ำ
ใช่ครับผมเป็นศาลเขาจะเรียกศาลพ่อปู่เป็นศาลเจ้าที่
เล่ากันเลย อืม
ที่นี่คืออย่างสอบข้าราชการก็
อืม
มาขอก็สอบได้
อืม อืม
บางคนขอโชคลาภนะโยมแค่ผ่านยกมือไหว้
อืม
บอกถ้าถูกรางวัลหรืออะไรก็จะมาทำต้นโพให้อะไรให้เขาก็ถูกเขาก็มาทำให้
อืม
มาเทพื้นให้อะไรให้ ปูกระเบื้องให้วันที่สิบห้าคืนโยมมาถ้าโยมมาอยู่นี่โยมจะได้ยินอ่ะเขย่าสิบสี่ทั้งคืนอ่ะ
อืม อืมคนมาค่อนข้างเยอะ
นะผม
อืม
มาแล้วแต่ว่าใครมาขอ
อย่างใต้ต้นโพเนี่ยเขาถึงกับบอกว่าพอนำหนังมาฉายให้ปู่เนี่ยครับ ปู่ลงมานั่งดูด้วยบางคนเห็นเป็นลักษณะแบบผมสีขาวเลยอันนี้
อ่ะ ใช่ฮะเห็นว่านั่งห้อยขาบนเขาไม่ได้นั่งลงล่างนะเขานั่งอยู่บนกิ่งโพ
อืม อืม โอ้โห
นั่งห้อยห้อยขาดู
ที่ผมนั่งอยู่พระอาจารย์ นี่คือบริเวณโบสถ์แต่ป่าช้าเก่าโบราณจริงๆคืออยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนู้นนะเพราะว่าวัดเรานี่รถไฟผ่ากลางวัด
อืม เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะเข้าไปฝั่งนู้น มันมีข้อห้ามอะไรที่ไม่ควรกระทำไหมครับพระอาจารย์
ก็คือถ้าโยมจะทำอะไรโยมก็จุดธูปบอกเขาหน่อย
อืม
ว่าจะโยมทำเพื่ออะไร
อืม
อะไรแค่นั้นแหละครับเราไม่ลบหลู่เขาอะก็ใช้ได้ครับ
ทราบมาว่าก่อนหน้านี้มีมีหลายๆกรณีที่ที่อาจจะเข้าไป ด้วยความไม่ระมัดระวังหรือเผลอพลาดอะไรไปถึงกับต้องกลับมาขอขมาก็มี มาทำบุญ
ใช่ครับบางครั้งไม่ได้มาบอกทางวัด หรือไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางว่าเราจะไปถ่ายรายการนะอะไรต่ออะไรนะ
อืม ครับ
บางครั้งมันก็มีเหตุขัดข้องที่
อืม
ตามไปแล้วต้องกลับมาแก้
อืม
หรืออะไรต่างๆ เพราะพวกนี้มันเป็นอะไรที่ว่าสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นนะมันจะเกิดเมื่อไหร่จะเกิดจากใครแค่นั้นแหละครับ
อืม
คือโยมเห็นแล้ว โยมเฉยๆไว้ซะ
อืม
คือเขามาขอส่วนบุญก็ทำให้เขา
ก็ได้รับฟังเรื่องราวครับเกี่ยวกับ ประเพณีมอญรวมถึงที่มาของวัดคงคารามแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตายแล้วกันครับแต่หลังจากนี้ครับพระอาจารย์เดี๋ยวทางพวกผมจะต้องขออนุญาตพระอาจารย์เข้าไปที่พื้นที่ฝั่งป่าช้าฝั่งนู้นก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่ด้านในกันครับวันนี้ผมขอบคุณพระอาจารย์อนุวัฒน์มากครับที่ให้ข้อมูลเรียกได้ว่าหลายๆเรื่องไม่เคยได้ทราบเกี่ยวกับมอญวันนี้ก็ได้ทราบ นมัสการครับขอบคุณครับพระอาจารย์
เจริญพร
ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นโพนะครับที่มีความเก่าแก่กว่าสองร้อยกว่าปีเลยนะครับเขาล่ำลือครับว่าที่ใต้ต้นโพต้นนี้มีปู่ครับหรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละครับที่อยู่บริเวณนี้มานานมากแล้วคนก็มักจะมาขอโชคลาภกันขอยศถาบรรดาศักดิ์ขอเรื่องสุขภาพต่างๆจนถึงขั้นวันที่วิกฤตมากๆที่เกือบจะเสียชีวิตแล้วเนี่ยครับยังรอดชีวิตกลับมาได้อย่างมีปาฏิหาริย์ที่น่าเหลือเชื่อมาก จะเห็นได้เลยครับว่ามีการนำป้ายนะครับมาติดไว้เลยว่าผู้ที่จะนำภาพยนตร์มาฉายแก้บนเนี่ยมีข้อจำกัดในการฉายด้วยว่าฉายได้กี่เรื่องเพราะว่าปู่นะครับชอบภาพยนตร์มากวันนี้ครับหนึ่งในเรื่องที่เขาบอกกันมานานแล้วครับเรื่องของโชคลาภเดี๋ยววันนี้ขอพรจากปู่นะครับว่า จะมีเลขมงคลกลับไปหรือเปล่านะครับ อ่าอ่าได้มาแล้วครับเป็น หนึ่งเจ็ดแปดครับ เลขมงคลจากปู่ครับทุกวันที่สิบห้าบริเวณนี้นี่คนเยอะมากนะครับแล้วก็ยังมีคนเข้ามาขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นเลขมงคลให้กับคุณผู้ชมทุกคนครับหนึ่งเจ็ดแปดครับนอกจากเลข ซี เอ็ม ซี นะครับวันนี้ผมนำธูปนะครับที่เป็นของตามรอยนาคราชเลยต้องบอกว่าธูปนี้ผ่านพิธีมงคลอะไรต่างๆมาพอสมควรนะครับวันนี้จะนำมาจุดนะครับแล้วก็ขอกับปู่นะครับเจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะครับ ให้ท่านนะครับ ให้เลขมงคลแก่คุณผู้ชมนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะจุดทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเข้าไปที่ป่าช้ามอญด้านในแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วมาดูตัวเลขกันครับ ด้านหลังของผมนะครับก็คือป่าช้าผีมอญนะครับตรงข้ามกับวัดคงคารามเลยพอเดินเข้ามาตรงนี้ครับบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วด้านในมองไปมีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆหมดเลยนะครับมีโอกาสได้คุยกับหลายๆคนเขาบอกว่า ทางที่ดี ไม่จำเป็นอย่าเข้ามานะครับเพราะว่าที่นี่ คือที่ของคนตายมีการขุดแล้วพบหลายต่อหลายครั้งแม้จะล้างป่าช้าไปแล้วแต่ขุดก็ยังเจออยู่ดีครับเป็นที่ที่ไม่มีใครอยากเข้ามาเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ใหญ่ก้องนะผู้ใหญ่ก้องเป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่นี้ เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย ผมค่อนข้างแบบว่าต้องรีบเข้ามาในนี้พอสมควรเป็นเพราะอะไรครับผู้ใหญ่
มันมืดแล้วครับเพราะว่าตอนตอนนี้มันจะค่อนข้างน่ากลัวหน่อยเราจะจำอะไรไม่ดีมาเราก็จะไม่รู้ไงเพราะเรามันโผเพโผเพอยู่
อืม อืม อืม
มันจะไม่ดีคนมอญเขาถือ
อืม อ๋อ
เวลาไปไหนมาไหนกลางค่ำคืนแบบโผเพอ่ะผีซ้ำน้ำคอยอะไรเงี้ยมันก็จะมาติดตามตัวเราได้เพราะเมื่อก่อนที่คนเฒ่าคนแก่เวลาเดินอ่ะเขาต้องมีของมีคมมีมีดมีตะปู
อืม อืม อ๋อต้องต้องเป็นเหมือนเครื่องรางไว้ป้องกัน
มีมาเดิน ใช่ใช่มีดตะปูเพราะมันคม
โอ้
พวกนี้จะกลัว
อ๋อ
สิ่งลี้ลับมันก็จะต้องเยอะๆหน่อย
มา คุยกับพระอนุวัฒน์ท่านก็บอกว่าขุดก็เจอยังไงก็เจอ
ขุดก็เจอเมื่อก่อนมัน ขุดตรงนี้
อืม
ขุดตรงไหนก็เจอเพราะว่าป่าช้าวันนี้มันเยอะ
อืมเรียกได้ว่าเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยก็อาจจะมีอาจจะเคยขุดเจอหรืออาจจะยังไม่เจอก็มีเดี๋ยวผู้ใหญ่พาไปดูก่อน
แล้วก็มีอาจจะมีใช่ ใช่ อ่ะ
นี่ด้านข้างนี้ผมคุย
อันนี้จะคือขุดไปเผามั่งแล้วเขาจะไว้สักสองปีสามปีตามญาติตามอะไรที่เขามาบอกไว้แล้วก็ค่อยเผา
โอ้สิ่งนี้เรียกว่าโกดัง
โกดังเก็บศพ
โอ้ที่ผมคุยกับพระอนุวัฒน์ก็คือนำศพมาไว้ในนี้เลย
ใช่แล้วก็จะเอาบีแท่งปูนอันนู้นอ่ะ ไอ้รองอ่ะแผ่ผ้าครึ่งแล้วก็มาสวมใส่
อ๋อ อ๋อก็มาบล็อกบล็อกบล็อกปิดไว้
แล้วก็โบก ปิด ใช่ ปิดให้มันเป็นเป็นแบบเนี้ย
โอ้ อืม
แล้วเวลาครบครบปีเงี้ยครบปีเดือนสงกรานต์ก็จะมาบังสกุลทีหนึ่งเหมือนเชงเม้ง
อันนี้ครับ อืมอย่างอันเนี้ยโกดัง
ที่ไม่ใช้แล้ว
ปิด ไม่ใช้แล้ว
อันนี้ไม่ใช้แล้ว
แต่อย่างอันนี้ครับผู้ใหญ่เห็นยังมีโบกปูนปิดอยู่เลย
อ่ะสีชมพู มีสีชมพูมีอยู่ครับ
นี่คือยังมีคนอยู่
ใช่ครับ
โหเห็นผู้ใหญ่บอกว่าส่วนใหญ่จะเก็บประมาณสามปีอันนี้
อันนี้หลายปีแล้ว
เสียชีวิตตั้งแต่หกสิบนี่เจ็ดปีนะครับ
ครับ
อันนี้จริงๆแล้วมันไม่
อันนี้คงยังไม่ได้ขุดแล้วมั้ง
ไม่ได้ขุดแล้วจริงๆก็ไม่ได้มีกรอบที่ตายตัวใช่ไหมผู้ใหญ่มันแล้วแต่
ใช่
ลูกหลานเลย
แล้วแต่ใช่
จะเก็บไว้นานแค่ไหน
ใช่ใช่
นี่ตรงนี้ก็คือยังยังเป็นโกดังอยู่นะโกดังที่ยังไม่ได้ใช้งานหรือเคยผ่านการใช้งานมาแล้ว
ใช่ ใช่ อันนู้นที่ที่นู้นก็น่าจะมีอยู่
พระอนุวัฒน์ท่านบอกว่า มีบางร่างที่ไว้ในโกดังหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วอยู่ไหนครับผู้ใหญ่
ก็อยู่เนี่ยเนี่ยเพราะเนี่ยยังไม่ได้ทุบ
อ๋อเนี่ยคือเก่าๆ
เพราะไม่มีร่องรอยทุบร่องรอย
โอ้ โหคุณผู้ชมในนี้ต้องบอกว่า ยิ่งเย็นอย่างที่ผู้ใหญ่บอกมันมัน
มันยิ่งลึกลับนะ
มันมันน่ากลัวจริงๆนะ ดูดิมันมองไปมันเป็นป่านะ
บอกว่าก็ที่บอกว่าให้เข้าเร็วๆหน่อยเพราะว่า
อืม
อย่างอย่างละโลกโลกนู้นที่เราอยู่อ่ะมันจะมีแดดไอ้รอบนี้มันจะไม่มีแดดแล้วที่ว่าที่ต้องไปไล่ให้มากันเร็วๆอันนี้ก็คือเชิงตะกอน
เนี่ยแหละ เออ เออ นี่ไม่มีเลยนะ นี่ อ่านี่อันนี้ยังใช้งานปัจจุบันยังใช้อยู่ไหมผู้ใหญ่
ไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วเมื่อก่อนจะมี
เออ
มีตรงเนี้ยใส่ฟืนไปมีรางรถไฟอยู่
อืม รางรถไฟ
นี่รางรถไฟ เพราะว่าฟืนจะใส่ข้างบน
โอ้ อ่า
อ่ารางจะใส่ข้างบนนี้ แล้วทีนี้ข้างล่างก็รอเก็บกระดูก
ก็คือล่างเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่อ๋ออยู่ข้างบนนี้วางพาดเหรอครับ
รางอยู่ข้างบนนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้ใส่อ่าตรงนี้ใส่ฟืนเข้าไป
มีเรื่องเล่าครับผู้ใหญ่บอกว่ามีค่ำคืนหนึ่งหรืออาจจะหลายๆคืนเนี่ยตรงนี้จริงๆปริวาสก็มีแต่พระแต่มีคนเห็นคนนุ่งขาวห่มขาวนั่งกันเต็มเลยครับ
มีมี
อันนี้เป็นเรื่องที่เรื่องที่เกิดจริงๆ
เป็นเรื่องจริง แต่ว่าเฉพาะบางคนที่เห็นมันก็ไม่ได้
ไม่ใช่ทุกคนจะเห็น
มันก็ไม่ได้ทุกคนที่เห็นใช่
แต่ผู้ใหญ่ในฐานะเป็นคนในพื้นที่แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยยืนยันว่านี่คือเรื่องจริง
ใช่ เออมันก็จะมีมา บางทีมาเป็นหุ่น
อืม เป็นหุ่น
อืมเป็นหุ่นใส่นุ่งขาวห่มขาวมามานั่งฟังกับพระอ่า
เป็นหุ่นนะครับ หุ่นคือยังไงผู้ใหญ่
เป็นเป็นแบบเหมือน เหมือนร่างเราอะแต่ไม่รู้ก็รู้ว่าเป็นผู้ชายเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้ว่า
อ่า มันลักษณะไม่ชัดเจน
มัน ลักษณะอ่าใช่ใช่
อาจจะไม่ไม่ได้เหมือนมนุษย์แบบนี้
ไม่ใช่ก็เหมือนแบบว่า
เออเพราะผู้ใหญ่ใช้คำว่าหุ่น ข้างหลังเนี่ยผู้ใหญ่ มันในป่าผมเรียกว่าป่าช้าแล้วกันมันไกลแค่ไหนยาวไกลแค่ไหน
เมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นแค่ตรงนี้ครับตรงนู้นอ่ะศาลคือตรงนู้นศาล
โอ้มีศาลนี่ด้วยน่ากลัวด้วย
ศาลที่
อ่ะให้ผู้ใหญ่พาไปครับ
คือคือศาลศาลตัวเนี้ยก็คือศาลเจ้าที่ที่นี่แหละ
โอ้
เนี่ย ก็คือรักษารักษาที่นี่ไว้อ่ะ
โหในนี้ อืม
ตรงนี้ก็มีโกดังอยู่
โอ้นี่หน้าศาลนี่ตรงนี้ก็มีโกดังนี่ยังน่าจะยังอยู่นะผู้ใหญ่
เมื่อก่อนศาลจะอยู่นี่ ใช่นี่ยังอยู่นี่เมื่อก่อนก็มีศาล
ยังไม่ถูกทุบด้วย โอ้บรรยากาศอย่างที่ผู้ใหญ่บอกจริงๆนะ ผมเข้าใจแล้วทำไมผู้ใหญ่รีบ
อันนี้ศาลเจ้าที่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 ปกปักรักษาอยู่ตรงนี้
โอ้
นี่ศาลเจ้าที่
จริงๆการเข้ามาแบบนี้แม้ผมจะบอกว่าไม่รบกวนแต่บางทีผมอาจจะเผลอไปรบกวนผมก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ใช่ ใช่ใช่
ที่เขาเล่ากันว่ามีการขุดพบนี่บริเวณไหนบ้างผู้ใหญ่พอจะจำได้ไหม
ทางเนี้ยหมดเลยที่ดินเรายุบยุบเนี่ยเพราะว่าการขุดมาใหม่
โอ้
เขาว่าก่อนดินมันไม่ยวบดินมันแน่น นี่ก็ขุดมาก็ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
อืม คนแถวนี้เขากลัวกันไหมครับ
ก็กลัวนะ
อืม
ว่าช้าวัดคงคาเนี่ยเมื่อก่อนมีเส้นตรงนี้เส้นเดียวไอ้รางรถไฟที่ข้ามกันนะก็เป็นร้อยศพแล้วที่โดนรถไฟชนกันนะ
อืม อันนี้ข้อมูลนี้ก็ไม่ทราบมาก่อนเคยก็มีอุบัติเหตุเกิดเพราะรถไฟบ่อยครั้ง
เออ นะ มี ตรงนั้นตรงที่รถไฟวิ่งเนี่ยแหละ
โอ้ อืม
เป็นร้อย
นี่นะครับระหว่างถ่ายก็มีรถไฟด้วยตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าแล้วผู้ใหญ่โกดังมีอยู่แต่ก็ไม่มากแล้ว
อ่า เป็นร้อย ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเผาหมด
แล้วจุด เป็นเผาหมดแล้วก็คือเชิงตะกอนนี้ก็หยุดใช้งานมานานแล้วพอสมควร
เป็นเผาหมด ใช่แต่เมื่อก่อนอ่ะที่คน คนรุ่นเก่าเลยเนี่ยถ้าคนมอญนะนะ
อืม
หนึ่ง ถ้าตายโหงต้องเก็บเลย
อืมเข้าเลย
ต้องเก็บเลยเข้าเลย
อืม
ปีสองปีค่อยขึ้นเอาไปไปทำนั้นใหม่
อืม
อืม
ผู้ใหญ่เขาชอบพูดว่า อันนี้ผมรวบรวมความคิดเห็นมา เขาบอกว่าผีมอญเนี่ยดุอาฆาตเฮี้ยนมาก
อ่า
ทำไมมันเป็นแบบนั้นครับ
คือคือเราต้องทำตามให้ถูกตาม
อืมประเพณี
ตามประเพณีให้ถูก คือถ้าผิดเหมือนคนท้องเข้าไปในบ้านเขาคุณลำผีเป็นแสนเลยนะ
อืม ล
ลำผีทำลงเรือนทำไหว้ไก่ไหว้อะไรตรงเติงตรงมอนนี่คือต้องทำ
ำเป็นแสนนะผู้ใหญ่
ลายเป็นแสนนะ
เพื่อคล้ายกับการขอขมา
ใช่
เรียกว่าผู้ใหญ่มีข้อมูลเกี่ยวกับมอญพอสมควรผู้ใหญ่เป็นชาวมอญไหม
ไม่ได้เป็นพ่อไม่ได้เป็นแต่แม่เป็นทางย่าเป็น
อืม ซึ่งแม่ก็ต้องมีการ รับ
รับนี่คือต้องรับให้คนผู้ชายรับ
อืม
เพราะผู้หญิงไม่ต้องรับ
อืม
ถ้าว่าว่าบ้านนี้มีลูกถ้าเป็นลูกผู้ชายสองคนลูกผู้ชายคนโตรับ
อืม
เป็นเป็นมอญเป็นบ้านก็ต้องแยกแยกผีไป
อืม
ก็ต้องไปสร้างบ้าน
อืม ผีใครผีมันแยกกันออกไป
ใช่ใช่
ถ้าวันหนึ่งจู่ๆ อ่ะเรียกได้ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนผู้ใหญ่ วันหนึ่งอยู่ๆ คนคนหนึ่งเนี่ยลูกชายหยุดส่งต่อผีกันผีบรรพบุรุษกัน จะเกิดอะไรขึ้นผู้ใหญ่
โอ้อาฆาตร้ายแรงอ่ะโอ้อยู่ดีๆปวดท้องอยู่ดีเป็นนู่นเป็นนี่โดยเป็นโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะผิดผีเนี่ย
อืม เรียกว่าผิดผี
ลำผีเลย
ต้องแก้ด้วยการลำผี
ใช่ขอเขามาลาสิบขอเขามาบอกเราเก้าสิบเลยแหละ
โอ้โห ไม่ได้นะผู้ใหญ่
มันไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นประเพณี อยู่ๆจะมาหยุดทำ
เดือนหกนี่นะต้องไหว้อนกนะ
อืม อืม
ต้องไหว้อนกชุดใหญ่เลยนะ
ผู้ใหญ่มักพูดคำว่าอนก อนกคืออะไรครับ
คือบรรพบุรุษของมอญ
บรรพบุรุษของมอญ
ใช่ที่เราสื่อสารกันมานานแล้ว ก็คือ
อืม
อนกอนกเขาก็เรียกกันอนกอนกก็คือนี่แหละปู่ย่าตายายเราแหละ
อืม อืม
แล้วเราก็ มาปู่ย่าตายายปาปุ๊บเราก็มาสร้าง สร้างแยกแยกจากผีเรือนเขามาแล้วก็เรามาสร้างไว้ที่บ้าน
อืม ก็คือมีผีเรือนอยู่ต่างหาก
เป็น
แล้วก็มีอนกเนี่ยอยู่ด้วย
ใช่ ใช่อนกอนกใช่
อืม ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะผู้ใหญ่ อยู่ๆจะไปหยุดทำไม่สืบทอด้ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได ไม่ได้ไม่ได้ปีคุณต้องทำทุกปี
เออ
แล้วเรื่องงานจัดงานนี่ปีละครั้งนะครับคนมอญปีสองครั้งไม่ได้นะ
อืม มีช่วงไหนบ้างผู้ใหญ่
ปีสมมุติว่าปีนี้เราบวช
ปี เออ
เราจะแต่งเลยไม่ได้นะต้องข้ามปี
ต้องเว้น ต้องรอข้ามปีก่อน
ใช่ทุกอย่างถ้ามีงานปีนี้ครั้งแรก คุณต้องข้ามไป
ถัดไป
ข้ามไป
โอ้โห
ประเพณีเขาเขาจะเนี้ยบหน่อย
อืม ตรงนี้ป่าช้าเก่า
ใช่
เมื่อก่อนใช้เผาศพ แต่ฝั่งนู้นครับผู้ใหญ่เป็นเป็นเจดีย์และนี่คือปัจจุบัน
อันนี้อันนี้ผู้ย้ายมาไม่กี่ปีนี่ครับ
แล้วคนแถวนี้เขาเวลาเขาเล่าเขาเขาเล่าอะไรประมาณไหนผู้ใหญ่ที่เขาเจอกันที่เขาเห็นกัน
เขาเจอบางทีเขาเป็นเรื่องเขาเขาเจอกันเพราะว่าเมื่อก่อนมันทึบกว่านี้
อืม
แต่ตอนนี้ก็โล่งๆอ่ะก็กลางคืนก็ ไม่ต้องมากพี่ก็เข้ามาทำรายการคนเดียวแล้วกัน เอามา
อ่านี่นะผู้ใหญ่บอกเลย
อ่ะ มีมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งร้อยวันเก็บศพอ่ะ ถ่ายตรงนู้นเจอเหมือนกันครับ
อืม เจอยังไงครับผู้ใหญ่
เจอ นุ่งขาวห่มขาวออกมาดูด้วย
ดูระหว่างถ่ายทำ
อ่า อ่า
โอ้โห
ร้อยวันเก็บศพตอนนี้เป็นหนังตัวอย่างอยู่ยังไม่ได้ออกก็รอดูอยู่ว่าถ่ายอยู่ตรงนู้นอ่ะถ่ายอยู่สามสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ฉาย
มาเป็นอาทิตย์ ใช่ร้อยวันเก็บศพ
เพราะอาจจะมีเหตุอะไรหรือเปล่าผู้ใหญ่ทำไมยังไม่ได้ถ่ายเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เข้ามาในนี้ครับผู้ใหญ่ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีของชาวมอญพอสมควรนะแล้วก็ผมว่าถึงเวลานะผู้ใหญ่ที่เราต้องออกจากตรงนี้แล้วมันไม่ใช่ที่ของมนุษย์ด้วยนะเราเราควรจะออกแล้ว
อ่า ครับ ใช่ ครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้ตรงกับช่วงวันศาสตร์เดือนสิบด้วยนะผู้ใหญ่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับหลังความตายของชาวมอญที่ค่อนข้างเข้มข้นนะผู้ใหญ่
ใช่ครับ ครับ ครับครับ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะครับ
ครับผมครับ
ได้รับฟังทั้งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเพณีแล้วก็
ครับ
ในตอนที่มีชีวิตและหลังความตายอย่างรายการเรื่องนี้ต้องรู้ผู้ใหญ่มาในฐานะให้ความรู้แต่ถ้าคนที่เรียกได้ว่าอยากมาท้าทายมาลบหลู่มารบกวน ผู้ใหญ่แนะนำไหมที่นี่
อย่าเลย
อืม
อย่าเลยนะครับอย่ามา
อืม
อย่ามาซุ่มสี่ซุ่มห้าเหมือนชาวบ้านพูดนะเหมือนคำพูดเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้สถานที่แต่ละอย่างแต่ละที่
อืม อืม
เพราะว่าอย่าลบหลู่ครับ
อืม
คนมอญนี่ของเขาจะค่อนข้างที่จะแรง
แม้การเดินทางมายังวัดคงคารามและป่าช้าผีมอญจะทำให้ผมและคุณผู้ชมได้ทราบถึงประเพณีความเชื่อของชาวมอญที่ยึดถือสืบทอดปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตในพื้นที่บริเวณแถบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปคือตำนานความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติที่แม้แต่คนในพื้นที่หรือขนาดผู้ใหญ่บ้านยังรีบเร่งรัดเพื่อให้ผมรีบออกจากสถานที่แห่งนี้โดยเร็วเพราะตรงนี้คือป่าช้าผีมอญที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้มาตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน คงเหมือนกับรางรถไฟรางนี้ที่เป็นเส้นแบ่งอย่างดีระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนตายซึ่งผมควรกลับสู่โลกของคนเป็นเพื่อให้ผู้วายชนได้อยู่ในสถานที่ที่พวกเขาควรได้อยู่โดยไร้ซึ่งการรบกวน ผ้าพันคอตามรอยนคราชยันมหาเทวนาคาที่พุทธคุณช่วยหนุนดวงชะตาส่งเสริมญาณบารมีท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดตามรอยนคราชเท่านั้น
อย่าลืมกดติดตามรายการเรื่องนี้ต้องรู้ในช่องตามรอยนาคราชกันเอาไว้นะครับเรามีรายการดีๆนำเสนอให้คุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากตามรอยนาคราชครับ